สวัสดีค่ะไมมิดไมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถลูกค้ากันนะคะ ลูกค้าชื่อคุณกนกกรค่ะ พี่ชื่อ
อาจ
พี่อาจ
ครับผม
จ้ะค่ะ พี่เขา request รุ่น XL Plus นะคะ แต่งเต็มชุด F150 Spider นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ชุด F150 Spider นะคะ ก็จะมายกชุดมาแบบนี้เลย ก็คือจะเป็นตัว อักษร Ford FORD นะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ ลูกค้าอยากได้สกู๊ปแรดค่ะ พี่ก็ใส่สกู๊ปแรดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีตัวครอบไฟหน้านะคะ ค่ะ ชุดนี้ดุดันมากนะคะ โดยเฉพาะไฟ LED ตรงนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ รวมถึง นะคะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อนะคะ แม็กลูกค้าอยากได้แม็กลายนี้นะคะ จัดให้นะคะ ยางฮันคุกนะคะ ขอบ 10ขอบ 16 นะคะ แล้วก็กันศาสตร์นะคะ ลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ลายนี้นะคะ พี่จัดให้เลยค่ะ เบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ ลูกค้าอยากได้ roll bar นะคะ จัด roll bar ใส่ให้ค่ะ แล้วก็จะเป็น กันชนเหล็กนะคะ Outlander นะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะ จัดมาเต็มที่เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ที่ไม่ ลูกค้า request ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยไม่จัดให้ครบไหมคะ
สวยมากถูกใจครับ
ชอบไหมคะถูกใจเนาะ
ถูกใจมากครับ
โอเค
ถูกใจกระทั่งคนขาย
ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ยังไงขอคะแนนเต็มทุกหัวข้อนะคะแล้วก็ถ้ามีลูกค้าแนะนำก็เดี๋ยวแนะนำให้ไหมนะคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไม่ไปส่งเติมน้ำมันรถ แล้วก็เดี๋ยวขับรถไปให้ เดี๋ยวเปลี่ยนกันเนาะ
เดี๋ยวผมมีของฝากมาให้
อ๋อ ได้ค่ะมีของฝากให้ด้วย
เพิ่มนิดหน่อยครับ บริการถูกใจก็เลย
<laughs> บริการถูกใจเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ลูกค้าน่ารักมากอ่ะ เซลล์ก็ถูกใจ ให้ขับไปส่งให้ยังได้เลยนะ <laughs>
คันนี้ขอมอบให้เซลล์นะครับเซลล์บริการประทับใจมากก็เลย
เซลล์น่ารัก
มีของขวัญ
มีของขวัญให้จ้ะ
นิดๆหน่อยๆครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ